ร้องได้ต้องอยากตามใช่ว่าแตกต่างเยี่ยวไม่เหมือนใครข้างหลังดูยังไง ก็แน่นอนกว่า กว่าเคยพบเจอ ภาพออกจะชัดเย่ คุณสมบัตินะ ชัดว่าเกินที่เคยเจอมาทุกคนนะ แทบทนไม่ไหว ไปอยู่ตรงไหนที่ใดมาตั้งนาน ทำไมไม่เคยผ่านมาให้เห็น ไม่ธรรมดายิ่งมองยิ่งเด่นนะใจฉันมันยังสั่นไม่หายมานี่เลยทำไมน่ารักขนาดนั้น เธอหลุดจากฝันมาหรือไง นั่นแหละที่หามานานมันมาอย่างนี้แล้วโดนใจไม่คิดว่าจะมาเจอแถวนี้ หล่นจากฟ้าหรือไงนะ หล่นมาแล้ว หล่นใส่ใจฉันเขาพอดี จะมองตรงไหนก็โดนไม่ธรรมดาอย่างนี้ไม่ค่อยดีอย่างนี้เพิ่งลงมา อาเยี่ยม ยิ่งกว่าเคยพบในท่อนบนคนนี้จบ ดูยังไง ก็ไปทุกอย่างหน้าเวอร์มากเลย เข้าทางหัวใจเย่ เย่ เฮ้เฮ้ ไปอยู่ตรงไหนที่ใดมาตั้งนานทำไมไม่เคยผ่านมาให้เห็น ไม่ธรรมดายิ่งมองยิ่งเด่นนะใจฉันมันยังสั่นไม่หายทุกคนดังอีกหน่อยแล้ว ทำไมน่ารักขนาดนั้น เธอหลุดจากฝันมาหรือไง นี่แหละที่หามานานมันมาอย่างนี้และโดนใจไม่คิดว่าจะมาเจอเท่านี้มันหล่นจากฟ้าหรือไงนะ หล่นใส่ใจฉันเขาพอดีพี่ไม่เตี้ยใช่ไหมครับ ก็โดนไม่ธรรมดาอย่างนี้ไม่ค่ อย่างนี้พึ่งลงมา เย้ ทุกคนขอมือสองมือทุกคนขอมือสอง ไปแล้ว อ่าเยี่ยม เอาไปเรื่อยๆลงจากฟ้าหรือไงนะเยี่ยม ลงใจกับฉันเขาพอดี จะมองตรงไหนก็สวยไม่ธรรมดาอย่างนี้ไม่ค่อยอย่างนี้เพิ่งลงมาชัดๆเลยหยุดปรบมือแล้วช่วยกันร้อง อย่างนี้คือนางฟ้า โอเค เฮ้ยถือเป็นการทำงานร่วมกันที่เยี่ยมยอดมากถึงแม้ข้างบนจะแห้งและข้างล่างจะน้ำนองเต็มเท้าก็ตาม ขอบคุณทุกคนมากครับ เปียกเปียกเท้ากันไหมครับ ขึ้นขึ้นเวทีก็ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปตูมตามร้องตูมตามจะร้องข้างล่างทุกคนขึ้นมาอยู่บนเวทีให้หมดเลยเอาไหมฮะ ดีไหมครับ ดีเหรอ เวทีมันล้นเลยนะมันเยอะมากมันแน่นเลยนะ โอเค อะไรจ๊ะ กรุณาฟังให้จบมีเวลาสักสองสามนาทีไหมถ้า ขอขอบคุณพี่มากนะจุดนี้ครับผมผมร้องเพลงนี้ผมไม่คิดเลยว่าผมจะได้เสียงกรี๊ดสุดปอดจากพี่ขนาดนี้ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวต่อไปอันนั้นเดี๋ยวงานหน้าเรามีนัดกันแล้วล่ะงานหน้าเราต้องตามไปฟังร้องเพลงกันแล้วล่ะเดี๋ยวเราหน้าเราจะร้องให้ฟัง ขายของขายของ ยังไงดีล่ะวันที่ว่างวันที่ว่างคุยกับคนอื่นบ้างดีกว่า โอเคเดี๋ยวต่อไปตูมตามพร้อมแล้วเปิดป้ายไฟเตรียมรอแล้วใช่ไหมล่ะ เมื่อกี้เราจะบอกว่าเราร้องเนี่ยป้ายว่าป้ายไฟใครก็เปิดได้จริงๆนะป้ายไฟตูมตามวันนี้เปิดขึ้นมาเลยเปิดขึ้นมาเลย อ่ายกขึ้นมาแล้วเปิดขึ้นมาเลยครับ โอเคเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดนั่นแหละต้อนรับเขาเป็นกำลังใจให้เขาหน่อยต่อไปพบกับน้องตูมตามครับ สวัสดีครับ เพลงแรกแล้วกันนะครับ